เนี่ยเอาเปล่า กินได้ไหม
เอาไปไหนอะเป็ดเนี่ย
นะ
ไม่เอาไม่เอาอย่าเพิ่งห่วงชามกินไปดูรถช่วยเพื่อป้าซ่อมรถก่อนสิ
กินอย่างเดียวเลย
เร็วๆไปช่วยป้าซ่อมรถก่อนเร็วๆมานี่มา มาเร็วๆนี่ พาเพลิน
มาเพิ่น
มาช่วยป้าซ่อมรถก่อน จะแลกของกินอย่างเดียวเลยเว้ยเฮ้ย
ไม่สน
ไม่สนเหรอแม่ไปเที่ยวแล้วนะพาเพลิน
แม่ขี่ไปเลย
แม่ขึ้นแล้วนะ
แม่ขี่ไปเลย
เร็วๆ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 เร็วเร็วเร็วไปไปอึบอึบ
ลอย
อึบอึบเอออ่ะแล้วแล้วขึ้นหน่อยขึ้นหน่อยป้าเอาขึ้นหน่อย
ไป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 
เร็วๆพาเพลินป้าไปแล้ว
ไปแล้วนะ
พาเพลิน
ไปเพิ่นไปป่ะ
ไปป้าเร็วๆป้าขึ้นรถเร็วๆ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 เร็ว มาเร็วๆเร็วๆเร็วๆเร็ว
นะไป
อึบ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 เอาชามไปด้วย ออกมากว้างๆหน่อยไหมดูดิดูดิ
อย่างเดียว
อ้าวนู่นไม่ขึ้นรถเหรอแม่ไปกับป้าแล้วนะ
ไปไปแล้วนะ
เออเร็ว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  อ่ะห่วงแต่ชามแม่เก็บชามก่อนดีกว่า
ไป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 
ไปแล้วป้าไปแล้วเร็วๆขึ้นรถกับป้า
มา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 
อึบอึบอึบ เออไปนั่งหน้าเลย
ไป ไปนั่งหน้าไปนั่งนี้นั่งไปอย่างเงี้ยเหรอ ขึ้นมาป่ะขึ้นมาไหม ขึ้นมาไหม
เออ ไปเลยขึ้นรถเลย
เที่ยวมา
ไปเที่ยวสิเร็วๆป้าเขาจะไปแล้วไปเลย อึบขึ้นรถเลย
รถป่ะรถป่ะ
<laughs> เอาไม่ไหวตอนนี้น้องหนักยี่สิบหกกิโลนะคะ
ยี่สิบหกกิโลด้วย
เออยี่สิบหกกิโลถ้วนเมื่อวานไปชั่งที่โรงพยาบาลสัตว์ทองหล่อมาเนาะ
เออ พี่ออกไปแล้วกิโล
อืม สรุปไม่ได้อ่ะแม่ไปแล้วนะแล้ว
หือ
งั้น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  เร็วๆขึ้นมาไปแม่ไปแล้วงั้น งั้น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  งั้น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 
งั้นงั้นงั้นด้วยมีงั้นงั้นด้วย
งั้น งั้นไม่ไปเหรอเอ้า
ไม่ไปไม่ไป
มาเร็วๆไปแล้วอึ๊บอึ๊บไปเร็วๆ
บอกแม่แม่อะไรเนี่ย
ไปเที่ยวมาเร็วๆเร็ว เร็วเร็วไปแล้วนะ
เออเออเออ ของแม่แม่ลงมาแม่เป็นอะไร
แม่จะแหวนน่ะพาเพลินแม่จะแหวนเร็วเร็วไปไปเที่ยวเร็วเร็ว มาแล้วเร็วเร็ว
เอาไปงง เร็ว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  เร็ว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 
ตาแข็งมากไม่ไปหรอ ไม่ไปหรอไปดิไปเที่ยวกันไปเร็วไปเที่ยวกัน ไม่สนละ
ไม่สนแล้วไม่สนแล้ว
โอเคโอเค
เอ้ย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 